ดีค่ะ ก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆนั่นก็คือผัดไข่ผักไชยากันนะคะ หรือคะน้าเม็กซิโกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นสูตรคีโตและคลีนทานได้นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำกันค่ะ
จะมาเก็บใบผักไชยากันก่อนนะคะ ซึ่งเราจะใช้เฉพาะใบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราเก็บกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะหั่นผักไชยากันนะคะ เพื่อที่จะไปผัดไข่ค่ะ เอาเข้าไปนะคะ ก้านอะไรไม่เอาเลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ในการปรุงอาหารค่ะ ค่ะ ใส่กระเทียมสับนะคะ เจียวพอหอมค่ะ พอเหลืองนะ แล้วถึงจะใส่ไข่ลงไปค่ะ ฟองนะ ขยี้ค่ะ แล้วผัดให้ไข่สุกนะ ให้ไข่สุกแล้วก็ทั้งหมดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ผักไชยาลงไปนะคะ ใส่ผักไชยาลงไปค่ะ เหลียงผัดไข่เลยนะคะ ผักไชยานะคะ ซึ่งเราสามารถปลูกได้ง่ายมากนะที่บ้านเรา แค่ปักๆก็ได้แล้วนะคะ ปรุงให้สุกนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่นะคะ ในส่วนของ น้ำมันหอยค่ะ นิดนึงนะคะ น้ำซุปนิดนึงค่ะ ชิมรสตามชอบนะคะ แล้วก็ใส่ความหวานนิดนึงนะคะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะสำหรับผัดผักไชยานะคะ ใส่ไข่กันนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ